FC เชฟคิดว่าคนนี้คือใครรู้ไหม ลองทายกันดูซิ เฉลยค่ะ คือคุณเหลียนนั่นเองแหมไม่ได้เจอกันตั้งนานนะฮะ มาเปิดบูธเหรอคะ
เปิดบูธค่ะ เปิดมา3 วันแล้วค่ะ เหลืออีกวันหนึ่งวันพรุ่งนี้
แหมวันพรุ่งนี้นะฮะ
ใช่เหลือวันพรุ่งนี้วันหนึ่ง Coffee Face ค่ะ L10
L10 นะฮะ Little Ghost ย้ายอยู่ตรงไหนคะ
อะไรนะคะ
หมายถึงร้านนะคะ
อ๋อร้านอยู่สุขุมวิท36ค่ะ
แล้ววันนี้มีอะไรให้แบบว่าน่าสนใจไหมคะในบูธเนี้ย
ที่ร้านจะมีเป็นเมนูกาแฟนะคะ แล้วก็มีขนมมาด้วยค่ะ นี่เอากาแฟมา3ตัวจะมีโคลัมเบียฮอนดูรัสแล้วก็ตัวบราซิล
โอ้ยตายแล้ว
ส่วนขนมจะเป็นทางนี้เลย
นี่ ไม่ใช่อะไรเพราะว่า วันนี้มีเหล่า MasterChef มา cooking show ด้วย แล้วก็เห็นมาสักพักแล้วก็เลยแบบว่า จะมาเยี่ยมซะหน่อยอะไรอย่างนี้ก็เลยมาให้กำลังใจไม่ใช่อะไรก็คิดถึงแหละ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
แหมนึกว่าจะจำไม่ได้ใช่แล้วตอนที่ฉันสวมไอ้ผ้าบัฟเนี่ยนะฮะก็ เรียกว่าเมื่อกี้เห็นลูกค้ามาก็แบบว่าโอ้โหต่างแบบว่าได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเอ๊ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแอบสะดุดนิดนึงตรงนี้ด้วยเนี่ยก็มีขายนะนี่ ขอถามได้ไหมครับ
เห็นมีสติกเกอร์แผ่นใหญ่ด้วยนะคะ
นี่ขอถามได้ไหมคะว่าทำไมถึงตั้งชื่อร้านนี้คะ
อ๋อเหมือนเวลาคนชอบดื่มกาแฟมากๆค่ะแล้วนอนไม่หลับพอนอนไม่หลับแล้วขอบตามันจะดำ
อ๋อก็ว่าเลยนะคะนี่ น้องน่ารักมากนี่ออกแบบเองเหรอคะหรือยังไง
จะเป็น ตอนแรกพยายามวาดเองแล้วแต่ไม่รอดก็เลยต้องจ้างกราฟิกวาด
<laughs> โอ้ยน่ารักอ่ะนี่นะเวลาไปนะสอบถามเบอร์โทรตามนี้ก่อนนะเดี๋ยวเผื่อว่าร้านปิดอะไรอย่างนี้นะฮะ
มีอินสตาแกรมนะคะเป็น littleghost_cafe ค่ะ
นี่นะฮะ เสื้อก็มีขายด้วยใช่ไหมเนี่ย
ไปเยี่ยมได้ที่ BTS ทองหล่อนะคะ
BTS ทองหล่อก็ไปก็ได้นะนี่ ก็เจอได้นี่เสื้อก็แบบว่าน่ารักมากเลยแล้ววันนี้คือมาแบบ นี่มาให้กำลังใจนะฮะ อดีตผู้เข้าแข่งขัน MasterChef ซีซั่น4นะฮะอุตส่าห์มาแบบว่าไม่ได้เจอกันเนี่ยโอ้น่าจะแบบ เจอครั้งแรกและก็ครั้งเดียวคืองานปริญญาของพี่ธันวาเขา
อ๋อ ใช่ค่ะ
เกือบจะจำไม่ได้แล้วนะ <laughs> เกือบจะจำไม่ได้
จำได้จำได้
เกือบจะจำไม่ได้แล้วยังไงก็ในฐานะที่เป็น FC เชฟด้วยเนาะก็ขอให้เชฟเหรียญขออนุญาตเรียกเชฟแล้วกันนะฮะจะได้แบบว่าติดปากนะ
ได้
ขออนุญาตเรียกเชฟเหรียญแล้วกันนะฮะขอให้เชฟเหรียญนะฮะ เรียกว่านะฮะกิจการรุ่งเรืองนะฮะตอนนี้เปิดมาได้กี่เดือนแล้วคะ
ร้านเพิ่งเปิดมาได้ปีกับอีก1 เดือนนะคะ
13 เดือนแล้วโอ้ย
ใช่ค่ะ
ในปีที่ผ่านมาเนี่ย เรียกว่าขออนุญาตเข้าทางการนิดนึงนะปีที่ผ่านมาเนี่ย เรียกว่า มีคนเข้ามาเยอะไหม
ก็เรื่อยๆค่ะ มันถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่แบบเทศกาลอะไรเงี้ยค่ะร้านเหรียญก็ได้คนมากขึ้นด้วย เพราะว่ามีคนต่างชาติเข้าบ้านเราเยอะเลย
อ๋อช่วง festive อะไรอย่างนี้ก็คือแบบว่า
ใช่
international นะฮะก็มาแบบว่าเยอะมากส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะสั่งเป็นอะไรเป็นพิเศษคะ signature เลยอ่ะ
เออที่ร้านจะมี frozen vanilla latte แต่วันนี้ไม่ได้เอามาด้วยแล้วก็ ปกติคือเรากาแฟที่ร้านนะคะจะเป็น specialty grade ก็คือจะมีตัวฮอนดูรัสกับโคลัมเบียสามารถเลือกเป็นเมนูคลาสสิกทั่วไปได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นช่วงนี้เนี่ย เราจะมีเป็น banana syrup ที่ทางร้านทำเองค่ะ ก็จะมีเมนูคาปูนาน่ากับ banana shot
โอเคครับผมยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ต่อไปเรื่อยๆนะครับในทุกเส้นทางที่พี่เหลียนทำนะฮะผมโดยเฉพาะอาชีพเชฟนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
นี่ฝากร้านอีกทีหนึ่งครับผมอยู่ตรงไหนนะคะ
อยู่ BTS ทองหล่อทางออก2ค่ะสุขุมวิท36ซอยแสนสบาย
นี่นะครับร้านนี้เลยนะฮะ บุยบุยจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ